การศึกษาความเหมาะสมทางด้านเศรษฐกิจ วิศวกรรม และผลกระทบสิ่งแวดล้อม โครงการพัฒนาวงแหวนรอบนอก กรุงเทพมหานคร ด้านตะวันตก ทางหลวงพิเศษหมายเลขเก้า หรือถนนวงแหวนรอบนอก กรุงเทพมหานคร เป็นส่วนหนึ่งในแผนแม่บทการก่อสร้างทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง ของกรมทางหลวง ซึ่งปัจจุบันได้ก่อสร้างแล้วเสร็จครบสมบูรณ์ ทั้งโครงข่ายและเปิดให้บริการแล้วโดยแบ่งออกเป็นสามด้าน ได้แก่ ด้านตะวันออก เส้นทางบางปะอิน บางพลี ระยะทางประมาณ หกสิบสาม กิโลเมตร และด้านใต้ เส้นทางบางพลี บางขุนเทียน ระยะทางประมาณ สามสิบห้า กิโลเมตร ได้มีการควบคุมทางเข้าออกโดยสมบูรณ์แล้ว สำหรับทางด้านตะวันตก เส้นทางบางปะอิน บางขุนเทียน ระยะทางประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตร มีการควบคุมทางเข้าออกบางช่วงเท่านั้น กรมทางหลวงจึงมีแนวคิดที่จะพัฒนาถนนวงแหวนรอบนอก กรุงเทพมหานคร ด้านตะวันตก ให้มีการควบคุมทางเข้าออกโดยสมบูรณ์ เพื่อสอดรับกับถนนวงแหวนด้านตะวันออกและด้านใต้ ตลอดจนสามารถเชื่อมโยงกับโครงข่ายทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองในอนาคตได้อย่างเป็นระบบ ดังนั้น กรมทางหลวงจึงได้ว่าจ้างกลุ่มบริษัทที่ปรึกษา ประกอบด้วยบริษัทปัญญาคอนซัลแทนท์จำกัด และบริษัทแอปซิลอนจำกัด ให้ดำเนินการศึกษาความเหมาะสมทางด้านเศรษฐกิจ วิศวกรรม และผลกระทบสิ่งแวดล้อม โครงการพัฒนาวงแหวนรอบนอก กรุงเทพมหานคร ด้านตะวันตก โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อศึกษารูปแบบการพัฒนาที่เหมาะสม โดยให้มีการควบคุมทางเข้าออกโดยสมบูรณ์ สอง เพื่อศึกษาความเหมาะสมทางด้านเศรษฐกิจ วิศวกรรม และผลกระทบสิ่งแวดล้อม รวมทั้งความเหมาะสมทางด้านการเงิน สาม เพื่อประชาสัมพันธ์โครงการและดำเนินการมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่ สร้างความเข้าใจและความสัมพันธ์อันดีต่อการพัฒนาโครงการ สี่ เพื่อศึกษาและจัดทำแผนการพัฒนาและรูปแบบการลงทุนที่เหมาะสม แนวเส้นทางของถนนวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครด้านตะวันตก มีจุดเริ่มต้นโครงการที่บริเวณทางแยกต่างระดับบางขุนเทียน พาดผ่านพื้นที่ สี่ จังหวัด ได้แก่ กรุงเทพมหานคร จังหวัดนนทบุรี จังหวัดปทุมธานี และจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และไปสิ้นสุดโครงการที่บริเวณทางแยกต่างระดับบางปะอิน รวมระยะทางทั้งสิ้นประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตร สำหรับรูปแบบในการพัฒนาโครงการ ได้พิจารณาให้สอดคล้องกับสภาพการใช้งานทางหลวง และจุดอุปสรรคสิ่งกีดขวางในปัจจุบัน ได้แก่ อาคารพาณิชย์ บ้านเรือน และร้านค้า ตามแนวเส้นทาง รวมทั้งแนวของรถไฟฟ้าสายสีม่วงเป็นต้น ดังนั้นจึงกำหนดให้เป็นการพัฒนาโครงการตามแนวของถนนวงแหวนรอบนอก กรุงเทพมหานครด้านตะวันตก ทั้งนี้เพื่อลดผลกระทบเรื่องการเวนคืน ได้กำหนดรูปแบบโครงการเป็น สาม รูปแบบหลัก รูปแบบที่หนึ่ง สำหรับสภาพพื้นที่โดยรอบส่วนใหญ่เป็นร้านค้า อาคารพาณิชย์ที่อยู่อาศัย และชุมชนที่ค่อนข้างหนาแน่น โดยรูปแบบเป็นทางยกระดับสูงประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบหก เมตร วางอยู่บนเกาะกลางของถนนเดิม เพื่อลดผลกระทบเรื่องการเวนคืน โดยออกแบบเป็นทางหลวงพิเศษขนาด หก ช่องจราจร คือทิศทางละ สาม ช่อง กว้างช่องจราจรละ สามจุดหกศูนย์ เมตร ไหล่ทางข้างซ้ายกว้าง สามจุดห้าศูนย์ เมตร และไหล่ทางข้างขวากว้าง หนึ่ง เมตร โดยรูปแบบนี้จะอยู่ในช่วงจุดเริ่มต้นโครงการถึงกิโลเมตรที่ ยี่สิบเจ็ด บวก ศูนย์ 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 รูปแบบที่สอง สำหรับสภาพพื้นที่ช่วงที่แนวเส้นทางขนานไปกับแนวของรถไฟฟ้าสายสีม่วง โดยรูปแบบเป็นทางยกระดับสูงประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ เมตร วางคล่อมอยู่บนทางเท้ากับเกาะกลาง แบ่งช่องทางหลักกับทางขนานฝั่งทิศตะวันตกของแนวรถไฟฟ้า โดยออกแบบเป็นทางหลวงพิเศษขนาด หก ช่องจราจร คือทิศทางละ สาม ช่อง เช่นเดียวกับรูปแบบที่หนึ่ง โดยรูปแบบที่สองจะอยู่ในช่วงกิโลเมตรที่ ยี่สิบเจ็ด บวก ศูนย์ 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 ถึงกิโลเมตรที่ สามสิบแปด บวก ศูนย์ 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 รูปแบบที่สาม สำหรับสภาพพื้นที่เป็นทุ่งนา ไม่มีชุมชน และถนนเดิมยังก่อสร้างไม่เต็มเขตทาง โดยรูปแบบเป็นการนำถนนวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานคร ด้านตะวันตกเดิม มาพัฒนาตามมาตรฐานทางหลวงพิเศษ และกำหนดให้เป็นทางหลวงพิเศษ โดยรูปแบบเป็นทางระดับดินขนาด หก ช่องจราจร คือทิศทางละ สาม ช่อง เช่นเดียวกับรูปแบบที่หนึ่งและรูปแบบที่สอง และการก่อสร้างทางขนานทดแทนทางหลักเดิม ขนาด สี่ ช่องจราจร คือทิศทางละ สอง ช่อง กว้างช่องจราจรละ สามจุดห้าศูนย์ เมตร ไหล่ทางข้างซ้ายกว้าง สองจุดห้าศูนย์ เมตร และไหล่ทางข้างขวากว้าง หนึ่ง เมตร โดยรูปแบบนี้จะอยู่ในช่วงกิโลเมตรที่ สามสิบแปด บวก ศูนย์ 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 ถึงจุดสิ้นสุดโครงการ นอกจากนี้ บริเวณจุดตัดกับถนนที่มีระดับชั้นทางเดียวกัน ได้แก่ ทางพิเศษหรือทางหลวงพิเศษ ได้กำหนดให้เป็นทางแยกต่างระดับที่เชื่อมต่อกันโดยสมบูรณ์ ซึ่งได้กำหนดไว้ทั้งหมด สี่ แห่ง ได้แก่ ทางแยกต่างระดับเชื่อมต่อกับทางคู่ขนานลอยฟ้าถนนบรมราชชนนีทางแยกต่างระดับเชื่อมต่อกับทางพิเศษสายศรีรัตน์วงแหวนรอบนอกทางแยกต่างระดับเชื่อมต่อกับทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองสายบางใหญ่กาญจนบุรี ทางแยกต่างระดับเชื่อมต่อกับทางหลวงพิเศษอุดรรัตยา โดยในบริเวณทางแยกต่างระดับจะมีด่านควบคุมการเข้าออกสำหรับรับบัตรและจ่ายค่าผ่านทางทุกแห่งรวมทั้งยังกำหนดให้มีด่านเพื่อควบคุมการเข้าออกในบริเวณจุดตัดที่เป็นโครงข่ายทางหลวงหลักเพื่อรับและส่งรถไปยังโครงการข่ายทางหลวงที่อยู่โดยรอบซึ่งได้กำหนดไว้ทั้งสิ้น สิบสาม แห่งตลอดแนวเส้นทางโครงการโดยรูปแบบเป็นด่านบนทางยกระดับ แปด แห่งและรูปแบบด่านระดับดิน ห้า แห่ง นอกจากนี้ยังกำหนดให้มีจุดกลับรถเพื่อให้ปริมาณจราจรบนถนนวงแหวนเดิมสามารถเชื่อมต่อการเดินทางได้โดยตลอดและตอบสนองทิศทางการจราจรบนสายหลักให้คล่องตัวมากขึ้นโดยแนวเส้นทางโครงการกำหนดจุดกลับรถไว้ทั้งสิ้น สามสิบเก้า แห่งโดยรูปแบบเป็นสะพานกลับรถรูปตัวยูจำนวน ยี่สิบสาม แห่งและเป็นการกลับรถใต้สะพานจำนวน สิบหก แห่ง และเนื่องจากถนนวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครด้านตะวันตกนี้มีชุมชนอาศัยอยู่ทั้งสองฝั่งเกือบตลอดทั้งแนว ทั้งหมู่บ้านจัดสรรอาคารพาณิชย์ร้านค้าห้างสรรพสินค้าและสถานประกอบการต่างๆซึ่งจะมีการเดินทางข้ามไปมาตลอดทั้งวันดังนั้นเพื่อความปลอดภัยของประชาชนที่อาศัยอยู่ทั้งสองฝั่งและผู้ใช้รถจึงได้กำหนดให้มีทางสำหรับคนเดินข้ามไปมาจำนวนทั้งสิ้น ห้าสิบแปด แห่ง โดยรูปแบบเป็นสะพานลอยคนเดินข้ามจำนวน สี่สิบหก แห่ง และรูปแบบเป็นการเดินลอดใต้สะพานจำนวน สิบสอง แห่ง นอกจากนี้ยังได้คำนึงถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นจากการพัฒนาโครงการจึงได้ทำการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมพร้อมทั้งได้กำหนดมาตรการป้องกันแก้ไข ลดผลกระทบสิ่งแวดล้อมที่จะเกิดขึ้นทั้งในระหว่างการก่อสร้างและระหว่างเปิดให้บริการโครงการเพื่อให้การพัฒนาโครงการมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมตลอดจนประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณแนวถนนโครงการน้อยที่สุดอาทิเช่นการติดตั้งตาข่ายป้องกันเศษวัสดุตกหล่นใต้โครงสร้างยกระดับและบริเวณสะพานข้ามลำน้ำในช่วงก่อสร้าง การติดตั้งกำแพงกั้นเสียงแบบ Absorptive Type ความสูง สอง เมตร บริเวณกิโลเมตรที่ ยี่สิบเจ็ดบวกศูนย์ศูนย์ศูนย์ ถึงกิโลเมตรที่ สามสิบบวกสามศูนย์ศูนย์ ช่วงที่ขนานกับแนวเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีม่วง การจัดให้มีพื้นที่สีเขียวโดยรอบบริเวณทางแยกต่างระดับ และการก่อสร้างสะพานลอยเพื่อความสะดวกในการเดินข้ามไปมาระหว่างชุมชนสองฝั่งเป็นต้น นอกจากนี้ยังมีการกำหนดมาตรการติดตามตรวจสอบคุณภาพสิ่งแวดล้อม เพื่อเป็นการเฝ้าระวังผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตด้วย นอกจากนี้กรมทางหลวงยังได้ตระหนักถึงความสำคัญของการรับฟังความคิดเห็นของประชาชน จึงได้จัดกิจกรรมการมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่โครงการอย่างต่อเนื่อง ตลอดระยะเวลาศึกษาโครงการ เพื่อให้ประชาชนรับทราบข้อมูลรายละเอียดโครงการ โดยการประชาสัมพันธ์โครงการผ่านช่องทางสื่อสารในรูปแบบต่างๆ ได้แก่ การเข้าพบ หารือผ่านผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และผู้นำชุมชนในพื้นที่โครงการ การติดป้ายประชาสัมพันธ์โครงการ และการนำเสนอข้อมูลผ่านเว็บไซต์โครงการที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอาเทอริงโรด ดอท คอม พร้อมเปิดโอกาสให้มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น และข้อเสนอแนะต่อการศึกษาโครงการ ผ่านการประชุมรับฟังความคิดเห็นทั้งหมด ห้า ครั้ง โดยผลการประชุมการมีส่วนร่วมของโครงการพบว่าผู้เข้าร่วมประชุมส่วนใหญ่เห็นด้วยกับการพัฒนาโครงการและรูปแบบในการพัฒนาโครงการ รวมทั้งมาตรการด้านสิ่งแวดล้อมที่กำหนด และสิ่งสำคัญที่สุด การศึกษาวิเคราะห์ความคุ้มค่าทางด้านเศรษฐศาสตร์ของโครงการ ซึ่งผลการศึกษาพบว่าโครงการนี้มีความคุ้มค่าในการลงทุน ที่กรมทางหลวงน่าจะนำไปดำเนินการจัดแผนและงบประมาณในการก่อสร้างต่อไป ซึ่งกรมทางหลวงมุ่งหวังเป็นอย่างยิ่งว่า โครงการนี้จะช่วยแก้ไขปัญหาการจราจรและขนส่ง อำนวยความสะดวกและความปลอดภัยในการเดินทาง รองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจ และส่งเสริมการค้าการลงทุนของประเทศต่อไป กรมทางหลวงกระทรวงคมนาคม มุ่งสู่ความเป็นองค์กรชั้นนำด้านงานทาง เชื่อมโยงการขนส่งอย่างยั่งยืน